บทสรุปทุกอย่างอิตาลีพังอัดคว้าแชมป์บอลเล์บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025ที่ไทยการแข่งขันบอลเล์บอลบอหญิงชิงแชมป์โลก2025ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันใน4ีจังหวัดปิดฉากลงอย่างเป็นทางการโดยรอบชิงชนะเลิศเป็นการโครจรมาเจอกันของ2ทีมแกร่งทวิตยุโรสาวอิตาลีเบอร์หนึ่งของโลกลงสนามพบกับสาวตุรกีทีมอันดับ3โลกที่ฟอร์มแรงเหลือเกิน เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสูสีก่อนที่ท้ายสุดจะเป็นอิตาลีที่เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะตุรกีไปได้3-2เซต2 5 2ส13-25 2ถึง19-25และ15-8คว้าแชมป์สมัยที่2ไปครอง ด้านคู่ชิงอันดับ3มญี่ปุ่นตัวแทนหนึ่งเดียวจากเอเชียอันดับ5ของโลกที่หลุดเข้าถึงรอบนี้พบกับบราซิลทีมแกร่งจากเอาเมริกาใต้อันดับ2ของโลกปรกากฏว่าสาวแซมบา้าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบลุ้นเหนื่อย3-2เซต25-12 25-17 19-25 2 7บ9จ 12, 17, 25, 29, และ18-16คว้าอันดับ3าไปครองรางวัลน,น,น,นักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆนักกีฬายอดเยี่ยม MVP อเลเซียออโรอิตาลี หัวเสายอดเยี่ยมมายูอิชิกาวะญี่ปุ่นกาบีบราซิลบอลเร็วยอดเยี่ยมเอดาเอเดมตุรกีอันนาดานซีอิตาลีตัวรับอิสระยอดเยี่ยมมอนิกาเดอเจนาโรอิตาลีเซตยอดเยี่ยมอเลเซีออโรอิตาลีบีหลังยอดเยี่ยมเมลิซ่าวากัสตุรกีสรุปอันดับการแข่งขันบอลเล่บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025 1อิตาลีแชมป์2ตุรกีรองแชมป์3บราซิลอันดับ3 4สญี่ปุ่น5สาสหรัฐอเมริกา 6. เนเธอร์แลนด์7โปแลนด์8ฝรั่งเศส9จีน10เซอร์เบีย11เบลเยียม12เยอรมนี13ไทย14โดมินิกัน15แคนาดา16บโซลวีเนีย17ยูเครน 18. สเปน19สวีเดน20เคนยา 21. กรีซ 22. ิสออาร์เจนตินา23คิวบา24เม็กซิโก25สาธารณรัฐเช็ก26โคลอมเบีย 27บันแกเรีย28เปอร์โตริโก29อียิปต์30สโลวาเกีย31เวียดนาม32แคเมรูน